อนุโมทนาในสัมโมทนียกถาสามเณรธนวัฒน์เนาะ เป็นผู้อนุโมทนาในเช้าของวันนี้ ก็ ให้ฝึกไว้ ส่วนมากเราก็ไม่มีโอกาส ที่จะมาได้พูดคุยไม่มีโอกาสที่จะมา ได้ทำความเข้าใจเพื่อให้พวกเราได้ยินได้ฟัง ฝึกไว้นะโยม บางครั้งบางทีทุกวันนี้ การฝึกของเรามันน้อย ฝึกอะไรฝึกที่จะฟังนี่แหละ ส่วนมากเราแต่ไปฟังในสิ่งที่มัน ไม่เป็นสาระ ไปฟังเพลง ไปดูหนัง ไปฟังอะไรที่มันทุกวันนี้มันยิ่งแต่ มันจะไปกันใหญ่แล้ว ทางสื่อโซเชียลอะไรต่างๆอันนี้ก็ฝึกทั้งฝึกสามเณรทั้งฝึกพระคุณเจ้า ทั่วๆไปแทบจะไม่ได้มีโอกาสออกมาสัมโมออกมาเทศออกมาให้ธรรมะอย่างนี้เลยมั้งเนาะพระอาจารย์ ก็ฝึกไว้เพราะว่าเรายังเป็นหน่อเนื้อของพุทธางกูลเป็นหน่อเนื้อของพระศาสนาต่อไป แน่นอนถ้าหากเรายังประพฤติปฏิบัติอยู่ยังหมั่นเพียรในการประพฤติปฏิบัติอยู่แบบนี้ ก็คือเราแน่นอนเราก็จะต้องได้เป็นผู้หนึ่ง เป็นผู้หนึ่งแหละที่จะได้เป็นผู้นำเขา ถ้าหากเราไม่สร้างความคุ้นชินไว้ตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้ อนาคตมันจะยากเหมือนหมู่หลวงตาที่นั่งๆนี่แหละ บางทีจะมาฝึกเอาตอนที่อายุมากแล้วมันก็ยาก มันก็ไม่เหมือนเดิม อย่างที่อนุโมทนาสัมโมทนียกถาที่ สามเณรธนวัฒน์ได้กล่าวไปเนาะในเรื่องของการให้ทาน บางครั้งบางทีเราทุกวันนี้ชาวพุทธของเรามัน การให้ทานอะไรต่างๆ เรามองไป เป็นอย่างอื่น สมมุติว่าเราจะทำบุญสักครั้งหนึ่งเราจะให้ทานสักครั้งหนึ่ง เราให้ไป นี่ส่วนมากเราจะหวังว่าจะได้คืนมาแล้ว มันเป็นอย่างนั้นไป เวลาไปวัดอะไรต่างๆวัดไหนที่ดังๆวัดไหนที่มีพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง มีอะไรศักดิ์สิทธิ์นี่เราก็จะอธิษฐานขอแล้ว มีแบงค์50แบงค์100แบงค์20อะไรหยอดตู้ปุ๊บก็อธิษฐานแล้ว ว่าการให้ในของข้าพเจ้าในครั้งนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง การให้ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ขอให้อย่างโน้นอย่างนี้มีแต่ให้ไปแล้วเราจะขอ เพิ่นเฮ็ดบุญ20 บาทขอรางวัลที่หนึ่งมันจักล้านไม่ใหญ่ ฮะ มันจะสมเหตุสมผลกันบ่ล่ะ แต่ที่จริงในการให้ทานในพระศาสนาของเราอย่างที่สามเณรท่านได้อนุโมทนาเนี่ยพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้พวกเราตั้งใจฟังไม่ใหญ่ ว่าที่สามเณรเอามาพูดเอามาคุยเอามาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย มันเป็นสาระของพระศาสนา สามเณรเพิ่นว่าหยังว่าหั่น ในการให้ทานนี่ไม่ใช่แค่การสละ เพื่อให้ได้มามันไม่ใช่ มันไม่ใช่อันนั้นมันเป็นผลพลอยได้เป็นอานิสงส์ของมัน แต่ที่จริงเป้าหมายหลักที่พระพุทธองค์ท่านบัญญัติไว้ในการให้ทาน ซึ่งเป็นบุญกิริยาวัตถุนี่อย่างหนึ่งนี่ก็คืออะไรคือให้เราทานคือให้เรารู้จักเสียสละความตระหนี่ถี่เหนียวที่มันอยู่ในจิตในใจของเรานี่เสียสละออกไป โดยที่ไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรคืนมาแต่เราสละความตระหนี่ของเราออกไป ส่วนมากคนมีแต่ตระหนี่ไว้มีเงินมีทองก็หวงไว้ในทรัพย์สินเงินทองของตัวเอง ที่จะลำบากให้ทานออกมาคิดจะให้ทานคิดจะทำบุญคิดจะเสียสละนี่มันน้อย แค่ของหยาบๆเหล่านี้นี่ถ้าหากเราตัดสินใจที่จะ ให้ไปนี่ถ้าหากเราตัดสินใจ ไม่ได้ ไอ้สิ่งที่มันหนากว่านั้นอย่างเช่นกิเลสตัณหาของเราที่มันละเอียดอยู่ในจิตในใจของเราเราจะสละได้ยังไง มันเลยมีนิยามธรรมของขึ้นมาคำหนึ่งว่า ให้ทานนี่เพื่อกำจัดมลทิน มลทินคือความตระหนี่ถี่เหนียว ความอยากได้อยากมีความอะไรต่างๆที่มันติดยึดเกาะยึดเหนี่ยวอยู่ในทรัพย์สินเงินทองของเราอันนี้แค่หยาบๆแล้วอย่างอื่นอีกล่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนที่พระอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่า ไอ้มีทรัพย์สินเงินทองเรายังมีโอกาสได้เสียสละไปถ้าหากเรามีความพออกพอใจที่จะอยากเสียสละ แต่ว่าไอ้สละความที่เป็นอภัยทานที่จะให้อภัยโทษโกรธเคืองกันนี่จะให้อภัยกันนี่มันยากนะ เหมือนเราแผ่เมตตาสัพเพสัตตานี่แหละ คือฝึกอะไรฝึกจิตที่มันเป็นเมตตาขึ้นมาให้เรามีโอกาสในการสร้างความรู้สึกที่จะให้อภัยกัน ที่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านพาทำพาสร้างพากระทำบำเพ็ญนี่แหละ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนอนคุณยาย เรามีเนี่ยเราไม่ใช่มีเพื่อจะเก็บสะสมสั่งสม ถ้าหากเราเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมจะอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่สมณะชีพราหมณ์อะไรต่างๆเราเสียสละออกไปเลยไม่ใช่ อย่าไปหวงไว้อย่าไปตะนีทีเหนียวไว้ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมบางครั้งบางที คนพาล คนพาลนี่ไม่ให้ทานเพราะกลัวจนเคยได้ยินคำนี้เนาะ คนพาลนี่ไม่ให้ทานเพราะกลัวจนส่วนบัณฑิตชน เพราะกลัวจนจึงให้ทานเพราะว่าอะไรในการให้ทานนี่แหละมันมีอานิสงส์อยู่แล้วเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไร คือที่หมู่เฮามีเกิดมามีฐานะมีครอบครัวมีเงินมีทองมีอะไรปัจจัยใช้สอยนี่ ที่มีมาก็เพราะว่าเราเคยได้ทำไว้เคยให้ไว้ เรามองไปข้างนอกเนาะบางครั้งบางทียังมีคนที่ไม่มีกว่าเราอีกตั้งเยอะแยะมากมายคนที่เป็นวณิพกขอทานคนที่เป็น ติดหนี้ติดสินล้มละลายอะไรต่างๆมีอีกเยอะแยะมากมาย ก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเขาไม่เคยได้ทำสิ่งเหล่านี้มาไม่เคยได้ให้ทานมา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ให้ไปนั้นมันมีอานิสงส์ก่อนเลยก็คือมีอานิสงส์แก่จิตแก่ใจของเราที่ได้สละออก ที่ได้เสียสละออก ถ้าหากเรายังสละไม่ได้มันก็ยากที่เราจะ ก้าวข้ามสิ่งต่างๆในการที่พวกเรามาประพฤติปฏิบัติบางครั้งบางทีเรามองว่า เป็นสิ่งที่ไกลตัว ในเรื่องการหมดกิเลสในเรื่องการที่จะบรรลุธรรมเรามองเป็นสิ่งที่ไกลตัวเรา พอเรามองว่าเป็นสิ่งที่ไกลตัวแล้วการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญของเรามันก็น้อยทีนี้ พอน้อยขึ้นมานี่มันก็กลายเป็นการที่เราไม่ขวนขวายเลย กลายเป็นอยู่ไป พอแล้ววันแล้วคืน ทุกข์บ้างสุขบ้างไปก็ตามประสาของชีวิตคนของเราเราก็มีความรู้สึกแบบนั้นไป แต่ที่จริงวิสัยของการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนานี่ไม่ใช่อย่างอื่น เขาเกิดมาเพื่ออย่างไม่ใหญ่เกิดมาเพื่อทำกิเลสของเราให้สิ้นนี่คือหน้าที่หลักของเรา เกิดมาเฮาเฮ็ดจังไดโลภโกรธหลงที่อยู่ในจิตในใจของเฮานี่มันสิน้อยลงที่สุด นี่คือการเกิดของขึ้นมาเป็นคนเพราะว่าอะไรสัตว์เดรัจฉานเอ่ยเปรตสัตว์นรก ภพภูมิต่ำๆที่อยู่ต่ำกว่าเราเนี่ย เขาเสวยวิบากของเขา วิบากของเขามันกดไว้ข่มไว้มันไม่สามารถที่จะทำให้เขาได้มาสร้างบารมีบำเพ็ญบารมี ที่จะมาลดละกิเลสนี่มันทำได้ยากมันบ่แม่นทำได้ยากมันไม่ใช่วิสัยเลยแหละ ถ้าภพภูมิที่ต่ำกว่าเราแต่ในเมื่อเราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นมาพอสิอยู่แล้วมือแล้วคืนได้โยม อันไหนราคะโทสะโมหะที่มันอยู่ในจิตในใจของเรามันเบาบางลงเพียงใด แต่พวกเราก็ไปโฟกัสแค่ข้าวของเงินทองความสุขข้างนอกความสุขโลกโลก ความสุขข้างนอกไปเราไปโฟกัสที่ตรงนั้น พระอาจารย์ได้เมื่อตอนเย็นเมื่อวานนี่แหละได้เปิดดูฟังเทศน์หลวงพ่อวิริยัง หลวงพ่อวิริยังนี่วัดธรรมมงคลนี่ เพิ่นจะตั้งโครงการเป็นโครงการครูสมาธิเนาะท่านอาจารย์มหา เป็นโครงการฝึกครูสมาธิ ก็คืออะไรก็คือพูดถึงสมาธิก่อนไม่ได้ไปพูดถึงอย่างอื่น พูดถึงเรื่องของสมาธินี่ก่อนพูดถึงเรื่องของการ สมาธิเบื้องต้นก็คือปฐมฌาน ขึ้นมาก็เป็นทุติยฌานจตุตฌาน แล้วก็ทุติยฌานแล้วก็จตุตฌานเนี่ยท่านพูดถึง ถ้าหากใครได้สัมผัสเนาะถ้าหากใครได้สัมผัสแม้แต่ปฐมฌานเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ได้10 ล้าน20 ล้านก็ว่ากันไป ทีนี้พอคนเข้าสมาธิเข้าไปได้อีก เข้าสู่ฌานที่สองได้มันก็มีความรู้สึกเหมือน เหมือนได้เงินมากกว่านั้นอีกเป็นร้อยล้านพันล้าน เหมือนคือจังแม่ใหญ่เฮานี่ล่ะ สมมุติเนาะแม่ใหญ่ท่านเปรียบเทียบคันเฮามีเงิน10 ล้านขึ้นมานี่โอ้มันมีความสุขเด้เนาะมันสิเฮ็ดหยังสิจับจ่ายใช้สอยอะไรมันจะมีความสุขมันบ่ไปสนใจดอกของขอหลอแคแหลความสุขอันอื่นมันจะไม่สนใจเลยมันจะมีความสุขกับสิ่งที่มันได้ก็คือเงิน10 ล้าน20 ล้านนี่จะมีความสุข ปฐมฌานก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันถ้าหากใครได้เข้าไปสัมผัสโอ้มันจะมองอย่างอื่นเป็นสิ่งที่ไร้สาระไปเลย ไร้สาระไปเลยไม่ไง แนวอื่นแนวเอียงที่เฮาเคยเฮ็ดมาเคยกระทำบำเพ็ญมาเคยเอียง มาต่างๆนี่มันไร้สาระไปหมดมันไม่เหมือนสมาธิที่เราได้เสพได้สัมผัส สิ่งเหล่านี้เนาะ อันนี้พูดถึงแค่ฌานหนึ่งฌานสองเลยนี่ ในฌานที่สามฌานที่สี่เข้าไปอีกล่ะ มันก็ยิ่งขึ้นไปอีกโอ้มันจะไม่มาหมกมุ่นไม่มาเกลือกกลัวมันจะมองเป็นสิ่งที่ไร้สาระไปหมดเลย แต่มันจะทำไปตามหน้าที่ของมัน แต่มันจะทำหน้าที่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่กับเหตุหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ ผู้เป็นครูบาอาจารย์เป็นลูกศิษย์ลูกหามันก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แต่มันจะไม่ไปเอาสาระสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าอะไรมันเห็นความสุขมากกว่านั้นไง พอมันเห็นความสุขมากกว่านั้นมันก็จะมีความเอิบอิ่มอยู่กับอันนี้พูดแค่ถึงสมาธิแล้วนี่ ยังไม่พูดถึงเรื่องของการละกิเลสที่อยู่ในข่ายของวิปัสสนาญาณ มันจะมีความสุขกว่านั้นอีก มันจะมีความสุขกว่านั้นอีก นั่นแหละเขาเรียกว่ารสชาติของพระศาสนา ถ้าหากใครได้สัมผัสถ้าหากใครได้ลิ้มรสนี่บอกโอ้มันจะมีความสุข นี่แหละพระเณรเราจะอยู่ในพระศาสนาของเราได้อย่างมีความสุขถ้าหากยังไม่เคยลิ้มรสชาติของ ศาสนานี่อยู่ในศาสนานี่ยากจะอยู่ด้วยความทุกข์ จะอยู่ด้วยความที่อาศัยความยินดีพอใจในแต่ละวันแต่ละวันไป แต่พอบางครั้งบางที ถ้าหากไม่มีบารมีบุญเก่าที่เคยสั่งสมมานี่ ก็จะอยู่ยากถ้าหากเราไม่ได้สัมผัสรสชาติของพระศาสนาตรงนี้ถ้าหากได้สัมผัสรสชาติของศาสนา สัมผัสสภาวะของสมาธิของปีติมีปีตินี่ปีตินี่แหละคืออาหารของนักปฏิบัติ ถ้าหากไม่มีปีติหล่อเลี้ยงนี่โอ้มันไม่มีกำลังใจที่จะปฏิบัติหรอก นั่นแหละก็เลยฝากพวกเราไว้ในการที่พวกเรามาเรียนรู้ศึกษาอะไรต่างๆอย่างลูกเณรเนี่ย หัดนะลูกเณร หัดนั่งสมาธิบ้าง หัดนั่งสมาธิเราจะเห็นความแตกต่างเลย การเรียนหนังสือการท่องจำอะไรต่างๆของเรานี่ถ้าหากเราเคยฝึกหัดนั่งสมาธิอะไรต่างๆนี่ ความสงบตรงนี้มันจะหล่อเลี้ยงเพราะว่าอะไรมันมีความสงบมันก็จะตัดนิวรณ์อย่างอื่นไป ตัดนิวรณ์ความคิดความฟุ้งซ่านเรื่องอื่นที่มันไร้สาระมันจะตัดออกไปมันจะมาโฟกัสที่อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าหากเรามีพื้นฐานของสมาธิ หล่อเลี้ยงจิตใจของเราฝึกเอาลูกเณร มีโอกาสนั่งสมาธิหน่อยมีโอกาสเดินจงกรมหน่อยมีโอกาสบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติปิดเทอมอะไรต่างๆมีโอกาสออกไปอย่างนั้นไป เอาหลักที่เราเรียนปริยัตินี่แหละเอามาใช้อย่างที่เราเรียนนี่บางครั้งบางทีพระอาจารย์เองก็ได้ศึกษากับพวกเราได้ เหมือนพวกเราสัมโมทนียกถาแต่ละเช้าแต่ละเช้านี่ บางเรื่องพระอาจารย์ก็เคยได้ยินมา บางเรื่องพระอาจารย์ก็ไม่เคยได้ยินมา พระอาจารย์ก็จับเอาเรื่องที่เราพูดนี่แหละ เอามาพูดต่อ เพราะว่าอะไรในหลักธรรมคำสั่งสอนมันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมันอยู่ที่ความเข้าใจของเรา ในหลักของพระศาสนาเราก็ทำความเข้าใจเอาลูกเณรสิ่งที่เราเรียนเนี่ย ทำความเข้าใจถ้าหากเรามีพื้นฐานสมาธิเราจะไปได้เร็ว นะลูกเณรนะ แต่จุก ลองหัดนั่งสมาธิหัดอะไรเหมือนที่พระอาจารย์พาทำนี่แหละไม่ต้องไปคิดอะไรมาก หัดนั่งตัวตรงให้มันได้ก่อน พอนั่งตัวตรงไปพอมันหย่อนเราก็ดันขึ้น กายของเราหย่อนเราก็ดันขึ้น มันหย่อน100 ครั้งเราก็ต้องดันขึ้น100 ครั้ง มันหย่อน1,000 ครั้งก็ต้องดันขึ้น1,000 ครั้งทำให้มันเคยชินกับอิริยาบถที่มันตั้งมั่น ถ้ากายของเราตั้งมั่นมันจะตัดวิตกกังวลในเรื่องกายออกไป ตัดวิตกกังวลเรื่องกายออกไปปุ๊บมันก็จะมีแต่ให้เรามาโฟกัสแต่เรื่องกาย เรื่องใจของเรา เพราะว่าใจของเราเราบังคับไม่ได้อยู่แล้ว เราบังคับไม่ให้คิดก็ไม่ได้ เราบังคับไม่ให้ฟุ้งก็ไม่ได้เราบังคับไม่ให้ง่วงก็ไม่ได้แต่เราบังคับกายของเรานี่ได้ เพราะว่าอะไรกายเป็นบ่าวนะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่ ให้เรารู้ตรงนี้ไว้บังคับกายก่อนมันจะเป็นบาทฐาน ในการที่เรามีโอกาสทำความสงบมันจะง่ายทันทีเลยทีนี้ ก็ฝึกไว้เนาะอันนี้ก็พูดถึง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็อนุโมทนากับพวกเราที่ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ ในการมาถวายทานแล้วก็ทางลูกเณรทางพระคุณเจ้าที่มาอบรม ก็ได้มาทำหน้าที่ของพวกเราในการที่มาเคี่ยวเข็นประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญอบรม ไปดูแล้วโอ้เห็นพวกเราทำ เห็นพวกเราทำข้อสอบเห็นพวกเรา แปลหนังสืออะไรต่างๆก็ขยันขันแข็งกัน ขยันขันแข็งกันให้สมกับที่ญาติโยมเพิ่นมาถวายข้าวปลาอาหาร ทางแม่ครัวอะไรต่างๆก็ตื่นมาตั้งแต่เช้ามาทำอาหารให้แก่เรา เราก็ไม่มีอย่างอื่นที่จะตอบแทนนอกเสียจากการที่จะตั้งใจทำหน้าที่ของพวกเราเนี่ยแหละลูกเณร ตั้งใจทำหน้าที่ของพวกเราให้มันดีที่สุด ก็ขออนุโมทนาเนาะทุกรูปทุกท่านตั้งอกตั้งใจร่วมกันรับพร